เรื่องอะไร ฉันคงทำได้เพียงแค่ตอบ เขา ไป ว่าที่สุด
ทางไหนดีวะอุ้ย
อุ้ย
แล้วจะทำอย่างไร
ไม่ทันไรเลย
รักเราที่มีให้ไป
เอานะ
ก็เทากัน
เออ่
หากจะบอกรักใคร
เฮ้ยท้องแตกตายเลยนะน่ะ
สักคน
ท้ากันเหรอ
มันก็ไม่ได้ยากลำบากลำบ้น
โอ
ผ่านไปแล้ว15 วิ
อะ ไร แต่จะรักษา ให้มันอยู่
ผ่านไปแล้ว 15 วิ20 วิ
นั้ นให้เป็นอย่างใจ โอ้มันสิยากช่างเย็นมากมายเหลือเกิ
โห
30 วิ
น
สองขวดเลยเหรอ
สองขวดแม่
แต่หากว่า
35 วิ
เลยเห็นแล้วจะอ้วกแทนนี้
ตายเลยนะเนี่ยอ้วกแตกอ้วกแตกเนี่ย
40 วิ
โอ้โห
45 วิครับ
โอ้ยอย่าสวน
45 วิครับ45 วิ50 วิครับ
ไหนเดียว
50 วิ
กอล์ฟ
10 9 8 7 6 5 4 3
โอ้โหมีนาฬิกาจับเวลาอ่ะเดี๋ยวเอาใหม่ดีกว่า โอ้แล้วอ่ะโอ้โห ไม่ก็จับเวลาใหม่ดีกว่าแต่เอาใหม่ดีกว่า
57วิ 57 วิ
เอาใหม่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 รีใหม่